แต่เฮาเข้าใจความจริงของทุกชีวิตว่าว่าความจะเป็น พื้นฐานของชีวิตแต่ละคนคนเฮาหากินซ้ำตายเบิด บ่มีผู้ใดเป็น ตายเบิด เออ เศรษฐีในสมัยตะเกาก่อนคืออาณาปุณติกะเศรษฐีแล้วก็ตายแล้วเด้อล่ะ เนาะ เออ นางวิสาขาแล้วก็ตายแล้วแล้วก็รวยคักคือหยังนี่ ธรรมดาวะ ทัศนะและสุทัศนะมื้อนี้เศรษฐี ตายเบิดแล้ว พระพุทธเจ้าเฮาหังรวยตัวเนาะ ก็ตายคือกัน <laughs> จังซั่นแล้ว นะจังว่าผู้ใดสิมีโอกาสอยู่ มันใกล้ออกพรรษาแล้วผู้อยากสึกก็มีเลยซั่น <laughs> เออสิไปหากินซ้ำตายแต่ว่าสิ แม่นเจ้าสิไปได้หยังกะสร้างเจ้าก็ไปหาแค่กินซ้ำตายนั่นแหละ คนที่บ่ทันมีครอบครัว คนที่บ่มีความผูกพัน คิดดีๆเด้อ เออตั้งแต่แค่นี้ยังคิดแค่นี้อยู่ แต่ว่านี่มีครอบครัวมีผูกพันมีผัวมีเมียมีลูกแล้วนี่เอา เออมันต้องได้ลื่นล้นมันต้องได้ฆ่าคน ต้องได้ลักของคน ของคนและของสัตว์ เออต้องได้ฆ่าผู้อื่นต้องได้แก่งแย่งแก่งชิงต้องได้ขี้ตัวซ่อนขี้ตัว เออต้องได้มึนเมามอมเมาผู้อื่นพร้อม เฮ็ดตามความพอใจความพอใจของตนเพื่อจะเกิดความพอใจของ บุคคลที่เป็นผัวเป็นเมียจักว่าล่ะ ธรรมดาบ่ เออ หาอยู่หากินแค่สุพรรณไปตายถึงเด้ เออถ้ามีโอกาสอยู่รีบ มาคิดเบิ่งถึงความจริงเนี่ยทุกคนก็หากินไปตาย ผู้รวยแล้วก็ตายผู้ยาตายายก็ตายผู้นั้นก็ตายผู้นี้ก็ตาย เนี่ยสร้างมาบ่ทันได้มีความผูกพัน อกุศลกรรมทั้งหลายบ่ทันได้ ได้หลายได้เพิ่ม ยังมีโอกาสอยู่รีบลัดตัดสั้นตัวเองเถอะดีที่สุด เออแต่ถ้าผู้เขามีแล้วเขายังเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดออกมาโลด เออบ่แม่นคนธรรมดาที่บวชได้ง่ายๆเด้อผู้ใดว่าบวชมันง่ายนั่นน่ะ เออต้องเป็นมหาบุรุษเด้ เป็นอุดมเพศได้จังบวชได้ เออ แล้วก็ต้องมีจิตใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวได้จังอยู่ได้ บ่แม่นมาเว้าเล่นๆคอรอแค่แหล่ถ้ารวยบวชอยู่มามาบวช เออ กูบ่ให้มึงไปบิณฑบาตพร้อมกูให้มึงนอนแต่กินนั่นน่ะมึงสิได้พอหาเดือนบ่เลยนี่โอ้บ่ต้องเอาพอหาเราสาม เนาะ มา ให้นอนอยู่นอนกินเลยมึงสิได้บ่วะ เออโอ้วัดนี่เป็นตะบวชไว้ รวย เออสูมีบารมีพ่อบ่นั่นแหละเดี๋ยวก็สิเว้าล่ะเนาะเออจังซั่นแหละ จากเทศนะก็มาเทศนึงมีผู้ฟังสูอยู่บ่ <laughs> มันคนละอย่างกัน นั่นแหละอย่ามีแต่จินตนาการหลาย กว่าเขาสิมาถึงจุดนี้เอ้ยแต่ว่าคนเลยตีเลยขามีเบิดโดดเออ มันบ่แม่นของง่ายปานนั้นดอก อย่าไปคิดเอา ภาษาอ่านมาพอสำกาเนี่ยอ่านหนังสือเพราะบ่พอเล่ม บ่พอเล่ม ฟังผู้นั้นฟังผู้นี้มา จะวางได้ก็ว่าเนาะ <coughs> แล้วพวกเฮาบัดนี้คิดเบิ่งเด้อ เออถ้าได้ออกมาแล้วมีโอกาสแล้วจงให้โอกาสตัวเอง เออผู้ใดผู้อื่นสิให้โอกาสเท่าใดก็สร้างแต่แต่ของบ่คว้าโอกาสนั้นมาทำด้วยตัวเอง มันก็คือเบิดโอกาสจากว่า โอกาสบ่แม่นของหาได้ง่ายปานใดดี <laughs> บางคนมีโอกาสแค่หนึ่งครั้งบางคนมีโอกาสสองครั้ง เออครั้งที่สามบ่มีจักบ่ล่ะ <laughs> เออ โอกาสพลาดพลาดแล้วพลาดเลยก็มีเด้ เพราะว่านี่ ฟังธรรมแล้วเข้าใจดีแล้ว นะ ถ้าเข้าใจดีแล้วก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งดูเนาะ บางคนเออรู้จักว่าเอาจังไดก็ได้ดอกคือหาลางคนว่าบ่บ่กล้าบวชดอกย้านบรรลุอรหันต์โอ้ยโคตรแม่มึง <laughs> ตั้งสั้นก็มีแหม ย้านบรรลุอรหันต์ เออพวกมีเมีย เออสิเอายามใดก็ได้อ่า พวกมีเมียพวกมีผัว เออบ่ทันได้ปฏิบัติดอกย้านบรรลุ เออย้านได้หนีปะลูกปะเมียซั่นโอ้ยกูจักหัว เออกูดันเอาอยู่เหรียญพอแห้งแต่กูยังบ่บรรลุ <laughs> ธรรมดาบ่ อะไรจังว่าซ้ำบ่ทันได้มีสิ่งที่ผูกพัน สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดมากที่สุดความรักความผูกพันความอะไร ความห่วงหา นี่แหละนี่แหละจุกมันเลยจักว่าล่ะ เออ ถ้าบ่มีความรักความอะไรความหาแล้วความอยากได้และอยากเป็นมันสิมีจากไส ก็เพราะว่ามันมีความรักความผูกพันไว้แล้วนี่ความรักความผูกพัน เอ่อคิดอยู่หั่นแหละ คิดเป็นห่วงกันจังซั่นจังซี่นั่นแหละ ซ้ำบ่ว่าท่านนี่มีถ้ามีมาแล้วโอ้ยเอาเถอะมันบ่ธรรมดามันฟังบ่เข้าใจดอก ที่แสดงธรรมะอยู่เดียวนี่ก็เลย มันฟังบ่เข้าใจบ่รู้เรื่องแต่ว่าหาสิได้กินบักมันสิว่าเด้กูบ่ได้หาเด้ล่ะกูเอาอยู่ในหูดังกูเลยแน่มันสิเข้าใจบ่ละบาดนี้แม่นบ่ซั่น เนี่ยเงินก็อยู่ในนี่แหละ เออที่อยู่อาศัยก็อยู่ในนี่แหละ เออยารักษาโรคก็อยู่ในนี่แหละหูดังนี่นะ อยู่ในนี่เบิดเด้นี่ จังซั่นแล้วบ่ได้ไปหาเด้ล่ะ อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกสบายอยู่ในหูดัง ยินบ่ยายจอย อยู่ในหูดังนี่เด้ <laughs> จังซั่นล่ะ ฟังบ่เข้าใจ ถ้าผู้อันนั้น เพราะว่าเขาบ่ได้มีประสบการณ์เพราะว่าเขาบ่ได้มาฝึกหัดเขาเลยบ่เข้าใจ นั่นแหละเป็นสั่นซ้ำมันบ่ทันได้มีห่วง เออความห่วงหาอะไรนั่นแหละเห็นบ่พระพุทธเจ้าก่อนจะออกบวช เออเพิ่นเห็นโทษ ห่วงได้เกิดขึ้นแล้วหนอนี่แหม ลาหุนแปลว่าหยังแปลว่าห่วงได้นั่นน่ะ เออลาหุนน่ะห่วงหาอะไรได้นั่นน่ะ คำว่าลาหุน นั่นแหละเป็นสั้น บัดนี้คนที่บ่ทันได้มีนั่นน่ะเออ คิดถึงโลดคนเฮาหากินแค่ซ้ำตาย เออมันเจ้าสิมีก็สร้างตายคือเก่า บ่มีก็ตายคือเก่า เออ ตั้งแต่สัตว์มันบ่ก็บ่ได้มีเกียรติยศศักดิ์ศรีหยังก็หากินไปซ้ำตายเนี่ย เออคนก็หากินไปซ้ำตายกับสัตว์แต่ว่าสร้างบาปสมกรรมเพราะว่า อำนาจ ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจนี่แหละ